ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ อยู่กับใครก็ไม่รู้ วันนี้เราอยู่ในเกมคืนหลอนซ่อนทาง เราต้องต้องขับรถไปที่ <laughs> ลิ้นเป็นอะไร เราน่าจะต้องขับรถไปที่อำเภออุ้มผางนะครับ อ่า เราอยู่บนรถแล้วแหละ Let's go แล้วขับเลสตุ้ยขับเลสอะไรล่ะ <laughs> อำเภออุ้มผางนี่ที่ไหนอะภาคเหนือเหรอ เดี๋ยว insert อำเภออุ้มผาง อ่าขับรถชิวๆนะครับ เว้ย โอ้โห หันไม่ได้เลย <laughs> What's up man เหี้ยอะไรมึงเนี่ย อะไรอ่ะ อือแสบตา อ่า ตีสองสยองขวัญ Let's go boy นี่เราจะขับไม่เร็วมากนะครับ เพื่อสังเกตว่าอะไรอยู่ข้างทางหรือว่ามีอะไรผิดแปลก ผิดแผกไปหรือเปล่า น่าจะเป็นจุดเด่นๆเลยอะที่มันแปลกไป ไม่งั้นใครจะบ้ามันสังเกตว้ายเกือบชนป้าย มันดึกแล้วนะครับ พูดดังไม่ได้ เราต้องกระซิบเบาๆ ตรงไหน ตรงไหนที่มันแปลก ตรงควันหรือเปล่า ควันหายควายหัน เอ้ย อะไรเนี่ย ขี่มาสาเลอทุยทุยสาเลออะไรอะสาลา โอ้โห ลิ้นเป็นไรเนี่ย กลัวผี What's up man โอเค ตรงนี้ป้ายเหมือนเดิม อุ้ย นั่นไง ฮะเหี้ยอะไรวะน่ะ ใครเต้นกำลังตายข้างบนวะ โอเค มีสิ่งผิดปกติ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขา ว่าเจอเขาเต้นกำลังตายอยู่ ตีสามอ่า ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นผิดปกติ ไอ้นั่นผิดปกติ ไม่ถึงสักที นัดสาวไปอุ้มผางเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหยโอ้โหยมาแล้วเว้ยโอ้สวัสดีครับ พี่แกมายืนอะไร พี่แกมาเดินอะไรดึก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 มาดูบุหรี่เหรอ มา รอบสุดท้าย นั่งตะคริวกินแล้วเนี่ย จะเจ็ดโมงเช้าแล้ว อุ๊ย เริ่มสว่างแล้วฟ้า อ่า กูเจอเลยใช่ปะน่ะ โอ้โห มันเต้นกำลังตายอีกแล้ว มองยากจริง อุ๊ย นี่ไง อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว แล้วกูไปกดอะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห มันเป็นตอนจบแรก เหลืออีกสองตอนจบ แล้วก็อีกหลายฉากเลยที่ยังไม่ปลดล็อก เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้รู้สึกว่า แม่ easy ซะเหลือเกิน ไว้เจอกันใหม่นะครับ episode หน้า บ๊ายบายจ้า